มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนกระแสไม่ไหว ดาวพิมพ์ทองโพสต์แล้วนะคะ ถูกวิจารณ์ใช้อภิสิทธิ์ดาราถ่ายรูปกับแจ็คสันหวัง จากเรื่องราวดราม่าไม่จบค่ะ หลังโซเชียลเข้าไปดราม่าดาราสาว ดาวพิมพ์ทอง ที่เจ้าตัวได้ไปร่วมชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ ถูกชาวเน็ตดราม่าสนั่นโซเชียลนะคะ ว่าถือบัตร 6,500 บาท แต่ว่าทำไมได้เข้าหลังเวทีถ่ายรูปคู่กับแจ็คสัน หรือนี่คืออีกหนึ่งอภิสิทธิ์ดารากันแน่ โซเชียลคอมเมนต์ต่อบอกว่ากดเอง 6,500 อุตส่าห์ชม สงสารแฟนคลับต้องซื้อบัตรแพงๆ 18,000 บาท ถึงจะได้ถ่ายรูป ต้องรอส่งอยู่ข้างถนน งานนี้นะคะ ดาวพิมพ์ทองก็ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ของตัวเองบอกว่าขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ทนกระแสไม่ไหวค่ะ ดาวพิมพ์ทองโพสต์แล้วนะคะ ถูกวิจารณ์ใช้อภิสิทธิ์ดาราถ่ายรูปกับแจ็คสันหวังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ